เรามาดูกันกับมุมมองด้านการลงทุนนะฮะว่าในช่วงนี้เนี่ยเราจะหาโอกาสการลงทุนในทองคำได้ยังไงบ้าง เพราะว่าราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้นมาอย่างวันนี้เนี่ยนะครับราคาทองคำในตลาดโลกขึ้นไปทำจุดสูงสุดในรอบ 3 สัปดาห์แล้วนะครับได้แรงหนุนมาจากหลากหลายปัจจัย โดยเฉพาะยิ่งปัจจัยในต่างประเทศนะครับล่าสุดราคาทองคำที่ซื้อขายกันในบ้านเรานะฮะราคาทองคำแท่งในรูปแบบ 96.5% เนี่ยขายออกอยู่ที่ 26,250 บาทนะครับรับซื้อเนี่ย 26,000 ขึ้นมายืนอยู่เหนือ 26,000 บาทแล้วนะครับมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจะมีคำแนะนำยังไงบ้าง มาพูดคุยกันกับคุณเบญจมามาอินนะครับจาก YLG Bullion International ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเจติค่ะ
ครับมาประเมินทิศทางทองคำกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวมาดูช่วงสั้นก่อนนะช่วงนี้ทองคำขึ้นมาได้หลายวันติดต่อกันแล้วนะฮะเกิดอะไรขึ้นทำไมทองคำถึงขึ้นมาขนาดนี้ครับ
ปัจจัยสำคัญที่หนุนทองเนี่ยมาจากหลายๆปัจจัยค่ะเรื่องแรกก็คือการที่ถ้อยแถลงของประธานเฟดเจอโรมพาวเวลออกมายืนยันนะคะว่าเฟดเองพร้อมที่จะดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมค่ะรวมถึงการที่พาวเวลมีการเตือนนะคะว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะมีการเติบโตที่ซบเซายาวนานเป็นปัจจัยสำคัญที่เริ่มกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะคุณป๊อปต่อมาเมื่อวานนี้ค่ะสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทองมีการพุ่งขึ้นแรงจะมาจากการเปิดเผยตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์หรือว่า jobless claim นะคะที่ออกมาปรากฏว่ามีชาวอเมริกันขอรับสวัสดิการการว่างงานถึงเกือบ3ล้านรายค่ะเท่ากับว่า8สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังโควิดระบาดเนี่ยทำให้ชาวอเมริกันถูกปลดออกจากงานแล้วเกือบ36ล้าน5แสนรายค่ะคุณป๊อปสาเหตุนี้เองค่ะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ทองมีการพุ่งสูงขึ้นนะคะบวกรวมกับความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับ Fox Business นะคะบอกชัดเจนเลยว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่อยากสนทนากับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงรวมถึงผิดหวังนะคะที่จีนไม่สามารถควบคุมการระบาดของโควิด -19 ได้ที่สำคัญเลยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาพูดชัดเจนเลยว่า มีอีกหลายวิธีที่เขาจะใช้ในการรับมือกับจีนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกว่าเขาอาจจะตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดกับจีนได้ปัจจัยเหล่านี้ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนราคาทองคำให้มีการพุ่งสูงขึ้นมาเคลื่อนไหวไม่ไกลจากระดับสูงสุดในรอบ3สัปดาห์ณปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับก็เข้าตำราเลยนะฮะที่ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย เวลาที่มีข่าวไม่ดีมีความตึงเครียดหรือว่ามีตัวเลขเศรษฐกิจออกมาย่ำแย่ที่บ่งชี้ไปว่าเศรษฐกิจกำลังถดถอยเนี่ยทองคำก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ทำให้ราคาปรับตัวขึ้นมา ทีนี้ครับช่วงสั้นเราเห็นว่ามีแรงเข้ามาหนุนนะฮะภาพกลางภาพยาวต่อไปเนี่ยราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นไปต่อถึงแค่ไหนครับ
เนื่องจากทองมีการปรับตัวสูงขึ้นมาค่อนข้างมากในระหว่างสัปดาห์นะคะ ดังนั้นเนี่ยณขณะนี้เองอาจจะเกิดแรงขายทำกำไรในระยะสั้นๆออกมาบ้างของป๊อปทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เบื้องต้นเรามองว่าตราบใดที่ทองยังไม่สามารถทะลุผ่าน 1,739 US dollar ไปได้ อาจจะเกิดการอ่อนตัวลงมาในระยะสั้นๆนะคะ ซึ่งแนวรับที่น่าสนใจในการทยอยเข้าซื้อวันนี้จะอยู่ราวๆ 1,720 ถึง 1,717 US dollar per ounce ค่ะ แต่ถ้าหากว่าหลุดระดับ 1,717 US dollar per ounce ลงมานะคะ ใครที่มีทองคำเอาไว้ยังเป็นกำไรก็อยากให้มีการลดสถานะออกไปก่อนค่ะ หรือถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยอาจจะ stop loss ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ถอยจุดซื้อลงมาบริเวณ 1,709 ถึง 1,703 US dollar per ounce ของต๊อปแต่ถ้าหากว่าวันนี้นะคะมีปัจจัยบวกผลักดันทองคำเพิ่มเติมจนทำให้ทองสามารถทะลุผ่าน 1,739 ไปได้ แนะนำว่าถือทองคำต่อเพื่อรอขายอย่างน้อยๆ คือไฮเดิมของปีนี้บริเวณ 1,747 US dollar per ounce ค่ะ
ครับมาดูที่ราคาทองคำแท่งกันหน่อยนะครับวันนี้ราคาขึ้นมายืนในฝั่งซื้อฝั่งขายเนี่ย 26,000 บาทแล้วนะฮะทองคำแท่งแนะนำยังไงต่อครับ
ในแง่ของทองคำแท่งนะคะ จุดเข้าซื้อเนี่ยจะอยู่ราวๆ 25,950 บาทต่อบาททองคำเป็นอย่างต่ำค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยจุดขายบริเวณ 1,739 ราคาจะอยู่ราวๆ 26,400 ถึง 26,450 บาทต่อบาททองคำก็อยากให้เน้นลงทุนในระยะสั้นๆนะคะ เข้าซื้อถ้าหากว่าทองคำมีการลดต่ำกว่าระดับ 26,000 บาทต่อบาททองคำเท่านั้น แล้วก็พอทองมีการดีดตัวขึ้นไปอาจจะกรอบ 300 ถึง 500 บาทนักลงทุนอาจจะมีการทยอยลดสถานะทำกำไรบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ
ครับ นักลงทุนที่มีทองคำแท่งอยู่แล้วครับอยากจะหาจังหวะในการขายทำกำไรนะฮะแต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องมาเล่นสั้นถือมาสักพักนึงแล้วถือมาหลายปีแล้วครับช่วงนี้เห็นว่าเป็นรอบใหญ่จะไปแบ่งขายยังไงดีครับ
ถ้าหากว่าถือมาหลายปีแล้วนะคะ ใครที่อาจจะติดดอยอยู่หลายหลายปีเนี่ยจริงๆก็ยังแนะนำนะคะว่าอาจจะทยอยลดสถานะบางส่วนที่สำคัญควรจะถือบางส่วนด้วยค่ะ เพราะว่าในระยะยาวเนี่ยเชื่อได้ว่ายังมีอีกหลายปัจจัยที่รอหนุนทองคำอยู่นะคะ ถ้าหากว่ายิ่งทองมีการทะลุผ่านไฮเดิม 1,747 ไปได้ เรายังมองเป้าราคาทองคำสำหรับปีนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆ 1,800 เหรียญค่ะ ดังนั้นใครที่เงินเย็นนะคะ รับความเสี่ยงได้นะคะ ต้นทุนต่ำก็แนะนำว่าติดไม้ติดมือหน่อยค่ะ รอขายถ้าหากว่าทองคำขึ้นไปสู่ระดับเป้าหมายดังกล่าวค่ะ
ครับใครที่อยากจะถือทองคำลงทุนระยะยาวนะครับขึ้นมารอบนี้ซื้อไม่ทันแล้วฮะอยากจะลงมาซื้อข้างล่างครับราคาเท่าไหร่ถึงจะเป็นราคาที่น่าสนใจครับ
ถ้าถือทองในระยะยาวเนี่ยการเข้าซื้อถ้าหากว่าอยากสะสมยาวๆนะคะยังแนะนำว่าแนวที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเนี่ยอาจจะรอลงมาต่ำกว่าระดับ
ครับ
1,700 เหรียญค่ะแต่ใครที่นักลงทุนระยะสั้นมีเวลาดูเยอะนะคะอาจจะแบ่งซอยเข้าซื้อตั้งแต่โซน 1,720 1,717 แล้วก็ 1,709 เป็นระดับถัดไปค่ะคุณป๊อปทั้งนี้ทั้งนั้นทองยังมีความผันผวนนะคะถึงแม้ว่าระยะยาวเราจะมองบวกเนี่ยแต่ระยะสั้นๆเนี่ยยังมีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่อาจจะทำให้ทองเกิดแรงขายทำกำไรเป็นระยะค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการอ่อนตัวลงของราคาทองคำในระยะสั้นเราก็ประเมินว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อค่ะ
ครับ ครับต่ำกว่า 1,700 นี้เป็นเงินบาทเท่าไหร่ครับ
ถ้าหากว่าต่ำกว่าระดับ 1,700 ราคาทองคำจะลงมาต่ำกว่า 25,750 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ครับก็เป็นปัจจัยที่แนะนำกันในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพสัปดาห์หน้ากันหน่อยฮะสัปดาห์หน้าก็จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในหลายเรื่องทีเดียวนะสัปดาห์หน้าแนวโน้มทองคำเป็นยังไงครับ
สัปดาห์หน้ามีหลายปัจจัยที่จะต้องติดตามนะคะโดยเฉพาะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะเห็นได้ว่าพอตัวเลขออกมาแย่นักลงทุนก็จะเกิดความวิตกเกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วก็มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามานะคะอย่างสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดเผยการอนุญาตก่อสร้างแล้วก็ข้อมูลการเริ่มสร้างบ้านในวันอังคารค่ะก่อนที่กลางดึกของคืนวันพุธก็จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดนะคะซึ่งเป็นงานรายงานการประชุมเฟดรอบที่แล้วค่ะถ้าหากว่ามีข้อมูลใดๆที่ตลาดยังไม่รับรู้ปัจจัยนี้เองอาจจะทำให้ทองมีการเคลื่อนไหวรุนแรงได้นะคะในช่วงกลางดึกของคืนวันพุธนอกจากนี้ในวันพฤหัสก็จะมีการเปิดเผยดัชนีราคาดัชนี PMI ภาคการผลิตจากมากิตนะคะแล้วก็ดัชนีภาคการผลิตจากเฟดฟิลาเดลเฟียค่ะไฮไลท์ยังอยู่ที่จำนวนผู้ขอรับบริการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะต้องดูว่าถ้าหากว่ากลับมาเปิดเศรษฐกิจแล้วแต่ว่ายังมีคนขอรับบริการการว่างงานในระดับสูงไม่ลดลงเลยเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนยังคงวิตกเกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้นทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้ค่ะนอกจากนี้มีปัจจัยภายในประเทศที่จะต้องติดตามในระหว่างสัปดาห์หน้าค่ะอย่างที่เราทราบกันก็คือค่าเงินบาทเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดราคาทองคำในประเทศนะคะอย่างวันพุธหน้าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ค่ะคุณบ๊อบถ้าหากว่ามีการ
ครับ
แสดงมุมมองเชิงลบเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือว่าส่งสัญญาณในการลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มนะคะอาจจะทำให้ค่าเงินบาทที่ในระยะนี้เนี่ยแข็งค่าในช่วงสั้นกลับมาอ่อนค่าแล้วก็เป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำในประเทศได้ค่ะ
ได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณเบญจมามาอินนะครับจาก YLG Bullion International แนะนำช่วงนี้ทองคำขึ้นมาแรงในช่วงสั้นนะครับทำจุดสูงสุดในรอบประมาณ3สัปดาห์เนี่ยถ้ามีกำไรทยอยแบ่งขายไปบ้างครับเดี๋ยวจะอาจจะมีการย่อตัวลงมานะเพราะว่าตอนนี้นักทุนก็เริ่มจะแบ่งขายทำกำไรออกมาบ้างแล้วนะครับแต่อะไรก็ตามคนที่เน้นถือยาวถือภาพกลางขึ้นไปเนี่ยนะฮะก็แนะนำว่ายังถือได้อยู่มีเป้านะครับทองคำแท่ง 26,400 26,500 บาทไปแบ่งขายไปทยอยกันช่วงนั้นก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะฮะกับมุมมองของผู้บริหารในบริษัทจดทะเบียนในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ